ครับ สวัสดีครับนะครับ เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับการติดตั้งเจ้า Harddisk เข้าใน Xtreamer Prodigy นะครับ โดยสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือเหรียญจะเป็นเหรียญห้าหรือเหรียญสิบก็ได้นะครับ ผมได้สองเหรียญนะครับ วิธีก็คือนี่ครับ เปิดตัว ถาดออกมานะครับ เอาเหรียญวาง นะครับสำหรับท่านที่ไม่อยากขันสกรูนะครับ ใช้วิธีนี้ก็ได้ นะครับ วางเหรียญลงบนถาดนะครับแล้วเอา Harddisk วางทับเหรียญลงไปเลย นะครับ นี่แล้วก็ใส่ Harddisk เข้าไปครับ ก็จะสามารถติดตั้ง ตัว Harddisk เข้าในเครื่อง Xtreamer Prodigy ได้เหมือนกันนะครับ แค่ใช้เหรียญสองเหรียญนะครับ